มาจ้ะเพื่อนๆจ้านะใครนะคะ อยากจะได้ข้าวโพดสดข้าวโพดอ่อนนะคะ ไปทำกับข้าวมาเอาบ้านหน่อยได้นะจ๊ะนะ ฝนตกนะเพื่อนๆจ๋านะ ก็ไปเก็บไม่ได้นั่นเองนะกำไปเก็บตอนไปเก็บนะไม่ได้ไปทำคลิปนะจ๊ะนะนี่เก็บมาเสร็จแล้วนะ ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วละเพื่อนๆจ๋านะข้าวโพดก็ได้ครบกำหนดเก็บนะ ไม่ได้ไปดูเขาเก็บก็ไม่เป็นไรนะประเดี๋ยวจะมาแกะให้ชมนะจ๊ะนะหน่อยอยากบอกนะว่าข้าวโพดประเภทนี้นะเพื่อนๆจ๋านะ มันเป็นข้าวโพดสำหรับที่เราจะทานเป็นฝักอ่อนนะ ไว้ทำอาหารนั่นเองนะนะ เมนูเด็ดที่ทำนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ผัดนะคะ ผัดนะคะ ผัดก็ผัดเฉพาะข้าวโพดไม่อร่อยใช่ไหมคะ เราก็จะต้องผัดผสมกับผักนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปด้วย ใส่หมู ใส่กุ้งแล้วแต่นะ บางครั้งที่บ้านหน่อยก็เอาผสมลงไปในต้มจืดใช้แทนผักนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาทำราดหน้านั่นเองนะเพื่อนๆจ๋านะ แต่หน่อยเคยทำคลิปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเห็นมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะ เขาก็บอกว่าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะจ๊ะนะนี่นะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดสดๆจากต้นนะเพื่อนๆจ๋านะ เวลาแกะเราก็ใช้นะคะ ของมีคมก็ประเภทมีดต้องมีความคมและก็บางนะจ๊ะนะ ใช้มีดกรีดค่อยๆกรีดนะเพื่อนๆจ๋านะลงไปนะคะ กรีดลงไปบริเวณฝักข้าวโพดเลยนะ แล้วเราก็แกะตามรอยมีดนะ แกะเราจะควักเอาแต่เนื้อด้านในนั่นเองนะ เอาแต่ฝักข้าวโพดออกมานะ เปลือกก็จะไม่เอานะจ๊ะนะ ถามว่าข้าวโพดแบบนี้ เราจะทิ้งไว้ให้แก่ไว้ให้ฝักใหญ่ๆ แล้วเราค่อยเอามาต้มกินได้ไหมไม่ได้นะเพื่อนๆจ๋านะ มาคนละพันนะ คนละพันคนละประเภทนะ ไอ้ประเภทที่เขามาต้มกินนะคะ ที่เป็นฝักสวยๆฝักใหญ่ๆนั่นก็อีกพันหนึ่งนะ อันนี้ก็สำหรับทำเป็นข้าวโพดอ่อนทำอาหารอย่างเดียวนะเพื่อนๆจ๋านะ เดี๋ยวหน่อยจะแกะให้หมดเลยนะ เอามาเนี่ย แต่ถามว่ากินไม่หมดหรอกนะ จะแกะให้หมดเลย ถามว่าได้มาเราหักมาสดๆแบบนี้ ถ้าเราไม่แกะนะเพื่อนๆจ๋านะ เราทิ้งเอาไว้หลายวันนะ มันจะไม่ค่อยหวานนะ เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสดนะ เพราะฉะนั้นเวลาได้มาเนี่ย เราจะต้องแกะเอาเปลือกออก แล้วเดี๋ยวเหลือแต่เนื้อข้าวโพดเนี่ย เราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ เก็บไว้ทำอาหารได้นั่นเองนะ ถามว่านี่ปลูกนานไหม ไม่ถึงสองเดือนนะ หน่อยว่าประมาณเดือนครึ่งนะ ประมาณนั้นนะ ประมาณสี่สิบห้าวันนะ ครบสี่สิบห้าวันมันถึงเวลามันก็เก็บ เพราะพวกเนี้ยเขาจะไม่ดูนะ ไม่ดูว่าเออปลูกจำนวนเท่าไหร่เขานับวันปลูกนะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ มันจะมีร่องอยู่ร่องข้าวโพดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะ มันจะมีถ้าฝักอ่อนเขาจะมีร่องอยู่ เราก็กรีดไปตรงร่องแบบนี้นะ อันนี้หน่อยใช้ใบมีดโกนเลยแหละเพื่อนๆจ๋านะ หน่อยขี้เกียจไปซื้อมีดพับนะ ข้าวโพดถ้าเราหมุนดีๆมันจะมีร่องอยู่ เรากรีดลงไปตรงร่องเนี่ย มันจะไม่โดนเม็ดด้านในนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นรอยนะ เพราะว่าตรงร่องน่ะมันจะมี ที่ช่องว่างไว้นิดนึง อันนี้ก็เป็นเนื้อข้าวโพดที่หน่อยแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้านะ ส่วนเปลือกมันเดี๋ยวก็เอาไปให้น้องวัวนะจ้า อันนี้เราปลูกเองควบคุมสารพิษนะคะ สัตว์เลี้ยงก็สามารถทานได้นะ น้องวัวนี่อย่างชอบเลยเพื่อนๆจ๋านะเนี่ยนี่เอาไปให้นี่มันชอบมากเลยนะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเอาถุงมาใส่และนำเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะเพื่อนๆจ๋านะ จะทำไว้สี่ถุงนะ ถามว่าทำไมทำหลายถุงจังนะ เย็นนี้หลานสาวเขาจะมาเพื่อนเขามาที่บ้านนะ เด็กเขาจะมา ดู งานที่โครงการนะ แล้วก็จะทำกิจกรรมส่งคุณครูนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลานกับเพื่อนเขานะจะมากันสามคนหน่อยก็จะทำไว้สี่ถุงนะ จะให้หลานกับเพื่อนหลานไปสามถุงให้เขาไปให้ผู้ปกครองเขานะคะทำกับข้าวนะ ส่วนเราก็จะเก็บเอาไว้ถุงหนึ่งนะ หน่อยจะเอาไว้ผัดตอนเย็นนะเพื่อนๆจ๋านะ ที่ต้นก็ยังมีอีกนะ ถามว่าเขาปลูกเยอะไหม อันนี้หน่อยไม่ได้ปลูกนะ หน่อยบอกตามตรงนะ เพื่อนบ้านเขาปลูกก็จะปลูกทุกปีนะ แล้วเขาก็แบ่งให้เรานะ เขาก็จะต้องเก็บเก็บครบกำหนดอย่างเงี้ยต้องรีบเก็บเพื่อนๆจ๋านะ เพราะว่าเราทิ้งไว้มันไม่ดีแล้วนั่นเองนะ ก็คือมันครบกำหนดสมมติเขานับสี่สิบห้าวันต้องเก็บหลังจากปลูกครบสี่สิบห้าวันเนี่ยเราก็ต้องไล่เก็บหมดนะ นี่เพื่อนบ้านเขาเก็บแล้วเขานำมาแบ่งให้นะจ๊ะนะ นี่เดี๋ยวก็จะเอาแช่ตู้ไว้นะ ตอนเย็นก็จะให้หลานสาวไปถุงหนึ่งเพื่อนหลานสาวสองถุงนะ หน่อยก็จะเอาผัดตอนเย็นนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะทำเมนูตอนทำผัดจะทำคลิปมาให้ดูด้วยนะนะ เพราะว่าหน่อยรู้แล้วว่าหน่อยจะผัดใส่อะไรหน่อยมีถั่วลันเตานะ ถั่วลันเตานั่นแล้วก็มี เห็ดนะ มีเห็ดมีหมูมีถั่วนะจ๊ะนะ นี่เราก็มัดให้เรียบร้อยแช่ตู้ไว้นะจ๊ะ จะกินมาก็จะสดแล้วก็หวานนะ แต่ถ้าเราไม่รีบแกะนะเพื่อนจ๋าเราหักแล้วก็เอาคาฝักไว้หลายวันมันจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยกรอบนั่นเองนะ วันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ การแกะข้าวโพดอ่อนนะนะ ถ้าใครแวะมาชมคลิปนี้นะจ๊ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะนะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะนะ คลิปหน้าก็มาดูกันนะจ๊ะ ว่าคลิปหน้าจะทำอะไรอีก สวัสดีจ้า